หมาแดกปะ
มีคนแดกมันจะไม่ให้หมาแดกทำไม
<laughs> โอเคครับ หลังจากที่ผมไป
ซื้อเบียร์มา
<laughs> ไป เดี๋ยว
เปิดเบียร์กินกันดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวผมเปิดเบียร์กินสัก ขวดสองขวดก่อน บิวบิวอารมณ์ แจม ก็ สายยานสวัสดิ์ วันนี้ หลังจากที่เราหายกันไป ค่อนข้างนาน แต่วันนี้เราก็จะมา ไก่ย่างวิเชียร แต่ว่า สูตรหมัก เดี๋ยวค่อยบอกกันอีกที ไก่ย่างวิเชียรแต่ว่าเราไม่ได้เอามาย่างเราเอามาอบปี๊บ วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่นิดนึง ก็ ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ดูเป็นธรรมชาตินิดนึงอบๆร้อนๆไปเดี๋ยวเตรียมของก่อนว่า ใช้อะไรบ้าง ที่ผมจำได้แต่ของ แต่ว่าวิธีทำ ยังไม่ได้ดู <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน
เฮ้ยไอ้
ก็
โอ้ยโดน
สบายที่ ก็โอเคครับ ของที่เราจะใช้ก็ แน่นอนว่า ต้องมีไก่ ไก่เสร็จ มีตะไคร้ แล้วก็ <coughs> ใช้ใบเตยด้วยนะสำหรับไอ้สูตรไก่ไก่ย่างวิเชียร ก็จะมี รากผักชีใช้ประมาณ สี่ถึงห้าห้ารากอ่ะ หอมแดงหอมแดงก็ประมาณ สี่ห้าหัว กระเทียม สามหัว ก็ใครชอบกระเทียมก็ใส่เยอะๆก็ได้ พริกไทยดำ ประมาณ หนึ่งหนึ่งช้อนชาหรือถ้าใครชอบ เผ็ดมากกว่านั้นก็ใส่ก็ได้ ซอสหน่อย ปรุงรส แล้วก็ มันอัดอยู่วะไม่ใช่ไม่ใช่
อิวดอก
ซีอิ๊ว ตามจริงมันใช้ซีอิ๊วขาว
อิว
แต่มันครัวกูมันไม่มีเลยใช้ซีอิ๊วดำ
วันนี้ก็ดำปีเลยเฮีย
มีแค่นี้ เอ้ยเอีย ผัดเอ นมนม นมจืดนมนมข้นเอ้ยไม่ใช่นมข้นดิ
นม นมข้นจืดเหรอ
เออเออนมคาร์เนชั่น
คาร์เนชั่น
นมคาร์เนชั่นก็ใส่ ใส่เยอะก็ ไม้ <laughs> ใช้ใช้ กี่ช้อนวะ เดี๋ยวบอกอีกที ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูวิธีทำ เดี๋ยวเราก็ รอ ทำไมมันร้อนวะ
ตากแดด กูยังไม่ทำอะไรเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวจะ
เผาปี๊บว่ะ
เอามึงตัดมาแล้วนี่หว่า
ใช่ไงกูตัดมาแล้ว
แล้วกูเอากรรไกรมาทำไมวะ
กูมึงจะเอาอันไกลนี้มาตัดปี๊บอ่ะนะ
เออ เอาพลาสติกเอ้ยพลาสติกไอ้นี่ออกเลยปะเนี่ย
เอาออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวไงออก
แต่ก็ ถ้าใครได้ใหม่มาก็เผาไว้ก่อน เพราะว่ามันคงจะมีสารเคมีเคมีอะไรประมาณ
เป็นทำทินเนอร์
ไปเดี๋ยว เตรียมของแล้วก็ ไปดูวิธีทำกัน โอเคครับหลังจากที่ผมไป
ซื้อเบียร์มา
<laughs> ไปตั้งใจจะไปซื้อ นมบอกไอ้ตั้งใจไปซื้อเบียร์ ไปเดี๋ยว
เปิดเบียร์กินกันดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวผมเปิดเบียร์กินสัก ขวดสองขวดก่อนบิวบิวอารมณ์ โอเคครับ จากที่เราก็ กึ่มๆได้ที่อยู่หน่อยหนึ่ง นี่เราบอกอีกรอบหนึ่งก็คือ
ตะไคร้สามต้น
ตะไคร้ สามต้น ก็จะ ซอย ให้มันตำลงในโคกอะได้ พริกไทย ก็ หนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะ รากผักชีก็
สามช้อน
ห้าต้น ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วก็ ว่ากัน ใบเตย ใบเตย ใบเตยใช้อยู่สองใบมั้ง ซอยแล้วก็ตามรวมกัน กระเทียม มันใช้แค่สามกีบแหละแต่ผมก็จะใช้สัก หัวหนึ่ง
ครึ่งโล
ฮะ
ครึ่งโล
ครึ่งโลเลยอ่ะ <laughs> หัวหอมสามสามหัว ซอยซอยซอยแล้วก็ ตำลงกัน แล้วเดี๋ยวอันนี้เครื่องปรุงอะไรเดี๋ยว ว่ากันอีกทีหนึ่ง มันจะมาเป็นวิเชียรยังไงวะไก่ย่าง ไม่เข้าใจ รสชาติมันจะเหมือน โอเค
มา เตรียมวัตถุดิบกันก่อนดีกว่า
เตรียมเตรียมวัตถุดิบ
เดี๋ยวกูบอกเลย
แล้วก็ทุกคนครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เกลืออย่าลืมใส่ลงไป หนึ่งช้อนชา หรือ หนึ่งช้อนชาครึ่งก็ได้ หนึ่งช้อนชาครึ่ง
แบบไรวะ
จะตายเปล่า มา เราไม่ไปต่อด้วยมุกเฮียเลย
กูยังงงอยู่
โอเค เราล้างไก่ก่อนแล้วกันล้างไปแล้วไอ้เหี้ย ล้างไปแล้วล้างไก่แล้วเรียบร้อยให้สะอาด จากนั้นเราก็เอา เอาเครื่อง ที่เราโขลกลงไปอ่ะ ก็มา
เอาวะ
ใส่ลงไป
มองไม่เห็น
ทำไมมันแต่ดูน้อยๆวะ เอาเครื่องใส่ลงไป บางคนไปเอาเครื่องดีเซลใส่ไม่ใช่นะ
นี่มันตลกอ่ะ
<laughs>
ลูกเราจะช้อนเนี่ย
อ่า นี่เลย เครื่องมันจะเขียวๆว่ะไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ว่าตอนทำก็ทำเลยอะ
เขาตอนเขาทำเขาเขียวอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ แล้วทำไมตอนเขาไอ้นี่มันดูเหลืองๆไว้
เขาใส่ผงขมิ้นป่ะ
แม่งไม่เห็นมีสักใบเลยสัตว์ที่กินอ่ะ แล้วก็
ใช่สูตรเดียวกันไหมเนี่ย
กูว่างั้นแหละ หรือเขาเอาไว้ทาอย่างเดียววะ เราเอามาหมักเฉยเลย แล้วก็ เอาเป็น ซีอิ๊วขาว แต่ว่าเราไม่มีเราใช้ซีอิ๊วดำ คงจะเหมือนกันแหละมัน
ไม่เหมือนอะ
ไม่ได้เหลือใช่ไหม
ดำเลยอะ
จากแรง ซีอิ๊วขาวกับสีดำไหม
แต่นี่มัน
หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะ
พอมึงเชื่อกูอะดำ
แค่นี้เนาะ โอเค แล้วก็ สอง สองช้อนโต๊ะ กะ เกีย นี่ก็จะเป็น สูตรลดโซเดียมของ ของแม็กกี้
ก็ นม
นม เอาเยอะเยอะก่อน จัดแม่งมันเลย
หมดเลยอะ
เออพอลิ จาก นั่นแหละ
ครึ่งกล่อง
ครึ่งกล่อง หมักนุ่มก็ได้นุ่มอ่ะเฮ้ยใส่เยอะก็นุ่มมันจะนุ่มนวล คลุกให้เข้ากัน ให้ถึง เนื้อ ใส่ไปข้างในด้วยก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่อยู่หรอกตอนที่ เอาขวด ใส่ลงไป นี้เพียงว่าหมักให้มันแบบ ซึมเข้าเนื้อไป หมัก ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยว
เดี๋ยวเผาเตาเอ้ยเผาเผาปี๊บอีกที
อืม สูตรเขาก็วิเชียรอ่ะส่วนมากก็ย่างแหละ ทีนี้เราฉีกไงปี๊บ เอามานานแล้วไม่ได้ใช้ กลายเป็น
เดี๋ยวบูด
บูดปี๊บบูด ปี๊บบูด ตอนหัวปี๊บ yeah หลังจากนี้ใครจะทำอะไรก็ได้ ผมก็จะกินเบียร์รอละ
เดี๋ยวมึง เอาไก่เสียบ นี่ แล้วเดี๋ยวกูเอาน้ำ ล้างนี้
เออ
แล้วก็เทใส่นี้
มา โอเคครับ หลังจากที่หมักไก่ได้ครึ่งชั่วโมงนิดๆก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว เทน้ำก่อนเลย เอาน้ำใส่นี่ก่อนนะ
มึงเอาไก่เสียบนี่ก่อนเดี๋ยวกูเอาน้ำนี่ล้างอันนี้แล้วเทใส่นี้
ปี๊บแล้วก็ใส่น้ำไปถ้าเกือบค่อนขวด ก็จะหมักไก่
ล้มหมด
<laughs> ใส่ถุงไปเปล่าวะ
ไม่เป็นไรหรอก ให้มันเนี่ยเดี๋ยวใส่น้ำที่มันจะเป็นต้มหมูนะ
มันจะต้มขา
พอพอ
น้ำใส่ขวด แล้วก็ใส่หม้อ
หมดเลยนะดำปีนะ
อีตัดเสียงกูหัวเราะ โอเค เนี่ยแหละ แล้วต่อไปเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด ปิด
ประคองปี๊บ เอานี่ไหมร้อนวะ ไม่ร้อนแล้วพักแล้ว เอ๊ะ
ไป ไว้ <laughs> พอดีเหรอวะ ติดเตาเหรอวะไม่น่าติดเนาะ
ไม่ติดหรอกถ้าติด มันยันแล้ว
โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยว
ทิ้งไว้
ต้องคอยเปิดดูแหละ รอว่าคอย
ครึ่งชั่วโมงมาเปิดดูทิ้ง
เออคอยเปิดดูคอยอะไร
ตามโต๊ะ
ตามนั้น ก็โอเคครับ หลังจากที่เห็นว่า ก็น่าจะสุกแล้วล่ะมั้ง ตอนที่มันเห็น ไหม้ๆอย่างนี้มันไม่ได้ไหม้ อันนี้นะมันเป็น
ควันถ่าน
ควันถ่านไม้ไม้ไผ่อะ
คนก็จะ
เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ได้ไหมตรงนี้ มันก็สุกนะ
มันสวยเฮียมันฉ่ำดีด้วย แต่แค่สีแม่งไม่สวยอ่ะ
สีมันไม่สวยเฉยๆสีมันสีควันไม้ไผ่
สีมันลมควันอ่ะ
อะไรเรามาดู ตอนเอาออกมาดีกว่า สีไม่สวย ไอ้เหี้ยแม่งได้กลิ่นว่ะ
ดีนะ
มันไม่ใช่กลิ่นไหม้อะ เออจะให้กลิ่นแม่งได้ปะ
แม่งหอม
อืม อ่ะแล้วก็ย่าง
มาหั่นเช็คก่อน
อืม อันนี้เราก็เช็คเช็คของก่อน
อืม ลองดูดิ หอม
อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วมันเป็นสูตรไก่ย่างวิเชียรของเขาอะร้อนสิสัตว์ มีรสชาติไหม ว่ามันจืด ชีวิตมึงดูงงมาก
มันจืดแต่มัน มันหอมอ่ะ
จืดแต่หอมใช่ไหม
มันจืดแต่มันหอม แต่มันสุกแล้ว
ต้องโดด
แต่หนังแม่งแบบ หนังแม่งเกิดดีหายอ่ะ
จืดไหมจืด
แต่หอม
แต่หอม ถ้าเพิ่มเครื่องอย่างนี้คือว่าอะไรมันดีกว่านี้ หนัง
หนังแม่งเกิดดีไหม มันเป็นเหมือนลมควันอ่ะ
อืม
มันก็ค่อยสุกไปเรื่อยๆ นี่ไม่มีรสชาติ เราปรุงไม่ถึงเองแหละแต่แม่งหอม
กูไม่ถึง ก็ เออมันได้กลิ่นหอม ของเครื่องเนี่ยแต่ว่ามันไม่ถึง กลิ่นดี แต่ว่ารสชาติมันไม่ถึง คลิปนี้ก็ ไก่ย่างวิเชียร
ซื้อกินดีที่สุด
ซื้อกินดีกว่า ทำน้ำจิ้มต่างหาก ไม่ได้แย่ แต่ว่า
ไม่เหมือนเขา
ก็ไม่ได้ดีไม่เหมือนเขาเฉยๆเครื่องไม่ถึง ต่อไปก็คงจะเป็นตามตามสูตรเราดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ บายบาย ฝากเสื้อเลยครับใจเกเรไม่ใช่เสื้อกูนะ บายบายเจอกัน
ไปเจอกันใหม่
บายบาย
อาทิตย์หน้า
หมาแดกวะ
มีคนแดกจะไม่ให้หมาแดกทำไม
<laughs>
เจอกัน
เจอกัน